สนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Royal
สนใจก็ add เลยที่แอดเกมมัน กราบสวัสดีพลพรรคนักพนันทุกท่านด้วยอยากเล่นหุ้นเล่นหวยอยากรวยกันทางลัดนะจ๊ะอ่าวันนี้อยู่กับพี่พลสุรพลคนอยากรวยคนเดิมอีกแล้วนะเป็นประจำทุกวันกับเกมมันมาใหม่นะครับช่วงนี้นี่มีสูตรมาก็อยากจะโชว์สูตรให้ดูกันเหลือเกินนะคราวที่แล้วไปกับห้องเซ็กซี่บาคาร่าคราวนี้มาเลย SA Gaming กับห้องเบอร์สี่ไอ้ยะน่าสนใจไหมล่ะอ่ะโอเคเราก็จะมาเจอกับน้องหน้ามนคนหน้าเทาคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือปากแดงขึ้นอ่ะอ่ะวิธี วิธีแรกไม่ต้องรอรีรีรอชักช้าอยู่ทำไมใส่สูตรกันก่อนเลยเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาหรือเวลาของทุกท่านอ่ะโอเคสูตรห้าตาล่าสุดเป็นยังไงนะเปิดมาเปิ๊บเปิ๊บอ่ะเราจะรอตานี้แล้วกันเพื่อใส่สูตรตัวที่ห้านะเป็นยังไงไปดูนะอ่าของเขาสี่ไปแล้วนะ player banker banker บอร์ดเหรอวะอ่า player ก็บอร์ดเออเอาอีกใบหนึ่ง banker สามแต้มนะ banker ได้ไปนะแต่เราไม่ได้แทงอ่ะกดสูตรมาสูตรเด้งมาเป็น player นะโอเคนะทุนของผมเจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมนะจ๊ะทุนหายกำไรหดนะไม่ใช่อะไรนะครับที่ได้ไปไปเนี่ยก็แบ่งให้กับนายหน้าไปนะอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวที่แบ่งไปนะครับนายหน้าของพี่พลก็คือเมียนะแบ่งให้เมียไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าที่เหลือมาก็เป็นทุนของเรา <laughs> เล็กน้อยแต่ก็ได้นะอ่ะไปเลย player ห้าร้อยบาทนะจ้าลองเชิงกันก่อนเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกท่านอ่ะสูตรบอกมานี่ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะอ่ะ stop betting และมาลุ้นกันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะจะได้หรือเปล่าเอ๊ะ เปิดขึ้นมาปึ้งเป็นยังไงของเราป๊อกแปดมาแล้วอ่าของเขาโอ้โหป๊อกแปดเหมือนกันเว้ยเฮ้ยอ่ะ เออไม่เป็นไรนะเสมอไปก็ยังดีนะไม่ได้เงินแต่ก็ไม่เสียเงินนะเอาเออทำไงล่ะ เออไม่เป็นไรนะตาหน้ายังมีนะจ๊ะโอเคนะ อ่าตาหน้าสูตรออกมาบอกเป็น banker เลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจัดไปเลยกับ banker เจ็ดร้อยบาทนะทุ่มทุนสร้างกันเลยทีเดียวนะอ่าหมดเนื้อหมดตัวกันเลยนะลองดูซิจะได้หรือเปล่าอ่า โอเคสองวิสุดท้ายว่าไงน้องหน้ามนคนหน้าเทานะได้นอนมั่งไหมเนี่ยปะโท อ่าเหมือนจะไม่ได้นอนใช่ไหม ฮันแน่อ่าโอเคถึงเวลาการเปิดไพ่แล้วนะเปิดมาฝั่งโน้นหกแต้มมาเลยแต่ไกลมองเห็นของเราเป็นไงเต้กับเต้ก็บอดสิครับปะโถไม่มีแต้มเอาแต่เจ็ดเข้ามาเออเอาไงเราปะโถเป็นไงล่ะสูตรเริ่มแผงฤทธิ์แล้วช่วงนี้อ่า อ่าทำไปเล่นไปนะอืมโอเค ถึงเวลารอบที่สามใช่ไหมอ่าน่าจะรอบที่สามและไม้ที่สามของเรา กดสูตรมาสูตรเด้งมาเป็น Banker หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทำไมเปอร์เซ็นต์มันน้อยจังล่ะปะโท อ่าแล้วเปอร์เซ็นต์น้อยอย่างนี้ก็เดี๋ยว อ่า เปอร์เซ็นต์น้อยจังเลยอ่ะ อืมเขาบอกว่าสูตรนี้มีโอกาสถูก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะเปอร์เซ็นต์น้อยก็นี่เลยลงน้อยๆเลยสามร้อยบาทกับ Banker นะลองดูกันก่อนเลยนะครับไม่กล้าเสี่ยงรอบนี้นะอ่ะเป็นยังไงไปดูกันนะ เปิดไพ่ที่น้องจ๋าน้องหน้ามนคนหน้าเทานะน้องบอกยิ้มหน่อยนะด่าพี่ในใจเปล่าไม่รู้เอาฝั่งนู้นเท่าไหร่ฝั่งนี้เท่าไหร่นะฝั่งนู้นอันแน่นะ โดนไปแล้วปะโถเอ้ย player เออไม่เป็นไรนะการพนันย่อมมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะวัฏจักรของโลกไปอะไรวะนะบ่นอะไรวะโถอ่ะไม่เป็นยังไงนะรอบที่สี่ของเราเลยละกันนะไม่รีรอรอรีชักช้าอยู่ทำไมเล่าจะหลบร่มไม้ทำไมมาทำมหาพระราชศึกกันดีกว่าเออ <laughs> ไปทั่วเลยอ้าวกดสูตรมาเป็น Banker แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะโอเปอร์เซ็นต์เยอะงี้ก็จัดไปเลยสินะ Banker หนึ่งพัน บาทนะอ่าโอเคนะมาดูกันซิว่าจะโดดหรือจะดับจะเจ๊หรือจะเจ๊งนะมาน้องหน้ามนคนหน้าเทาทำการเปิดไพ่ให้พี่ดูหน่อยนะ มา อ่าเปิดมา player กี่แต้มวะน่ะสี่แต้มของเราสองแต้มนะของเขา สี่บวกหกเป็นบอร์ดของเราอันแน่เป็นยังไงล่ะบัโทแผงฤทธิ์อีกแล้วนะสูตรเออทำไปเล่นไปนะโอ้โหตอนนี้กำไรเริ่มมาแล้วนะศูนย์เจ็ดร้อยนะบวกมา หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วเออเอาวะนะกดสูตรไปแล้วนะครับสูตรเด้งมาว่าตาหน้าต้องเป็น player แน่นอนอ่ะนะอ่ะขอแถลงการหน่อยละกันนะครับเร็วๆนี้พี่พลจะมีสูตรนะมีสูตรอะไรล่ะมีกลุ่มเออมีกลุ่มนำเล่นนะครับเล่นบาคาร่านะจ๊ะใครสนใจก็ add ไลน์ไปถามกันได้เลยกับแอดเกมมันนะครับอ่ารายละเอียดจะอยู่ในนั้นนั่นแหละนะติดตามไว้หน่อยนะ โอเคถึงเวลาการเปิดไพ่เหมือนเดิมเหมือนเคยเหมือนเช่นเคยนะ น้องจ๋ากระพริบตาสองทีแล้วก็เปิดให้พี่ดูสิ น้องสแกนแป๊บหนึ่งเปิดขึ้นมาเป็นยังไงล่ะโอ้โหก้าวมาแต่ไกลแต่เอ็ดก็เข้าปะโถเอ้ยอ่ะฝั่งนู้นเจ็ดแต้มโอ้โห เอาเราอันแน่เอาว่ะยังไม่ตายว่ะนะเสมอรอบนี้นะไม่เสียเงินแต่ก็ไม่ได้เงินนะโอ้โชคดีเลยใจหายวาบเลยเมื่อกี้เออ โอเคนะไม่เป็นยังไง ตาต่อไปเขาบอกว่าเป็น Banker เอาจัด Banker ไปเลยพันห้าร้อยใช่ไหมเราเสียเราก็ต้องเอาทุนคืนนะนะอย่างน้อยก็ยังเหลือห้าร้อยสิบห้าบาทนะ อืม โอเคนะถึงเวลาการเปิดไพ่หรือยังยัง รีบไปไหนปะโถเออไม่ต้องรีบหรอกนะน้องหน้ามนคนหน้าเทา น้องได้นอนหรือยัง เหมือนจะยังใช่ไหมนั่นแน่ยิ้มด้วยปะโถอ่ะเปิดไพ่นะเปิดมาฝั่งโน้นอะไรเก้ากับเจ็ด หกแต้มแน่นอนฝั่งเราอันแน่หกกับสอง แปดแต้มก็บวกสิจ้าอ่าเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่าตาต่อไปเขาบอกว่าเป็น player เหมือนเดิมเหมือนเคยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะอืมโอเคถ้าใครอยากจะเล่นเหมือนพี่พลเนี่ยทำการสมัครไปเลยนะจ๊ะเขามีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่นะเออฝากสามร้อยฟรีหนึ่งร้อยนะที่ไหนมีปะโถที่นี่ที่เดียวนั่นแหละอ่า add ไปเลยที่แอดเกมมันนะโอเคเราไปเลย player หนึ่งพันสี่ร้อย บาทตัดเศษกันเลยนะเลขกลมๆอีกสี่สิบเก็บไว้ก่อนนะอืม ถึงเวลาการเปิดไพ่เหมือนเดิมเหมือนเคยนะน้องจ๋าเฉลยให้พี่ดูที อืม เปิดขึ้นมาอันแน่เจ็ดสองเก้าแน่นอนมองมุมนี้อ่าเป็นยังไงบวกมาแล้วอ๋อ นะแผงลิ้นแล้วสูตรโอเคเลยนะสูตรนี้แจกฟรีนะจ๊ะนะอยากได้ไปทักถามเอานะบอกว่าสูตรอย่างที่ตาพิพลเล่นนั่นแหละนะทักไปเลยที่แอดเกมมันเออเขาแจกฟรีนะโอเคอ้าวแล้วน้องไปไหนโอ้โหกำลังหมานกับน้องคนนี้เลย น้องหน้ามนคนหน้าเทาไปน้องหน้ามนคนหน้าสวยมาแทนนั่นคิ้วหรืออะไรโอ้โหดกดำมาเชียอ่ะไหนๆก็ไหนๆละโฆษณาซะหน่อยละกันนะจ๊ะเว็บดีการันตีเรื่องรายได้ต้อง เอ็ม เอ็ม แปดแปด Royal เท่านั้นนะโอเคเลยนะช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะเติมหนึ่งร้อยรับหนึ่ง point นะนำ point ไปหมุนกงล้อนะกงล้อมีของมากมายนะหม้อหุงข้าวยาสีฟันยาสีฟันไม่มีหรอกอ่ารถบัสรถเบนซ์เอ้ยรถเบนซ์อะไรล่ะรถบัสไม่มีนะก็มีมอเตอร์ไซค์มีอยู่นะแล้วก็มีเครดิตฟรีเงินเดิมพันนะเยอะแยะมากมายเลยสามารถไปถามกันได้เลยนะจ๊ะอ่าเป็นไงแล้วก็แอปพลิเคชันเขาเนี่ยโอ้โหสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะในมือถือเยี่ยมยอดที่สุดในประเทศไทยกันเลยทีเดียวรวยได้ทุกที่ทุกเวลาอ่าน่าสนใจปะล่ะอ่ะนะสูตรมาว่าเป็น player ก็จัดไปเลยกับ สองพัน บาท player ดูซิจะเป็นยังไงน้องหน้ามนคนคิ้วดำนะ อันแน่ เปิดไพ่ให้พี่ดูหน่อยน้องจ๋า เปิดมาแล้วเป็นบัวอะไรวะน่ะแปดกับเจ็ดห้าแต้มแน่นอนนะ บวกมาแล้วฝั่งโน้นเก้ากับห้าสี่แต้มแน่เลยเออ ฝั่งเราสองมาเป็นเจ็ดแต้มแน่นอนนะเหมือนเดิมของเขาเอ็ดมาเป็นห้าแต้มแน่เลยก็ได้ตังค์สิวะโทเออบวกไปอีกหนึ่งไม้นะเจ้าโอ้โห ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผิดไปหนึ่งไม้เองนะถือว่าสูตรใช้ได้เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวอ่าถึงเวลากดสูตรอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะ สูตรออกมาว่ายังเป็น Player อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เปอร์เซ็นต์ต่ำซะเหลือเกินนะ เอาไงดีวะ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้อยมากเลยนะ คือมีโอกาสผิดและถูกครึ่งครึ่งเลยนะ เอาเป็นว่าพี่พลอยู่เฉยๆดีกว่าตานี้ เปอร์เซ็นต์มันน้อยซะเหลือเกินนะ นะ อ่า ถ้าใครใช้สูตรแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ รับชมอะไรล่ะ วิเคราะห์กันหน่อยละกันนะ ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยๆก็หยุดเล่นไปก่อนนะ รอตาหน้านะ ไม่เชื่อดูพี่พลตานี้ละกันนะ ผมว่าถ้ามันเป็น player จริงๆก็คงจะเสียดายนะ นั่นน่ะ เป็น banker จริงด้วย อ่า ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราคำนวณถูกต้องแล้วกัน กดสูตรไปเขาบอกว่า banker เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา มันต้องอย่างนี้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องเปอร์เซ็นต์เยอะๆอย่างนี้นะ ถึง ถึงหน้าลงทุนนิดหน่อย โอเค ก็จัดไปเลยละกันกับ banker อืม เอาเป็นนี่เลย ห้าร้อย สี่พัน อ่า ไม่รีรอรอรีชักช้าอยู่ทำไมเล่านะ กำไรมาตั้งเยอะแยะมากมายกันแล้ว เออ ลงทุนหน่อยต้องกล้าได้กล้าเสียนะ ทำไมเจ๊ยก็เจ๊งมีสองอย่างแหละ เออ ไปกลัวอะไรปะโถ อ่ะ ช่วงนี้ก็เกมมันมาใหม่นะเยอะแยะมากมายคนคอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะที่มาด่าหรือมาอวยพรก็แล้วแต่ชอบมากเลยนะมาคอมเมนต์กันหน่อยก็ดีอ่ะเปิดไพ่มาทีฝั่งนู้นหกแต้มฝั่งเราไอ้ยะเป็นยังไงล่ะโธ่แปดแต้มมาหอแผงฤทธิ์อีกแล้วนะสูตรเออทำไปเล่นไปนะไม่ธรรมดาจุกรูไม่ธรรมดาเออเอาวะนะโอเคผมว่า mission complete แล้วล่ะนะจากทุนเจ็ดร้อยบาทบวกมาโอ้โห เก้าพัน กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะถือว่าสูตรนี่ใช้ได้เลยนะครับใครอยากได้ก็ไปทักถามเอาเองแล้วกันนะจ๊ะอ่าเยี่ยมยอดไหมล่ะนะโอเค สนใจก็ add ไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมันนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีมากครับ